ผลิดอกออกผล เป็นเอกลักษณ์ไทย ทั้งรูปธรรมและนามธรรม อาณาจักรสุโขทัยแห่งนี้ จึงได้รับการประกาศยกย่อง จากองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโก ให้เป็นมรดก ทางวัฒนธรรมของโลก เมื่อเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งถือเป็นสมบัติอันล้ำค่า ของมวลมนุษยชาติ
เมืองใด ไร้ สิ่งอัน ย่อมเสื่อมศักดิ์ศรี ไร้คุณค่า พระมหาธีรราชเจ้า จอมปรัชญา ทรงพระนิพนธ์ไว้ว่า
คือจริตมากอะ ใช่เลยอะ
เมืองใดไม่มีทหาร เมืองนั้นไร้นายแห่งชาติ เมืองใดไร้จอม เมืองนั้น เมืองใด เมืองใดไร้ศิลปะ เมืองนั้นไม่
อ่ะ ไปดู
เมืองใด เมืองนั้นไม่แคล้ว เมืองใดไร้นารีงาม เมืองนั้นสิ้นความภูมิใจ เมืองใดไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เลิศพิสมัย เมืองใดไร้คำอำไพ
ชอบมาก
เสียงปรบมือด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
จะไปซื้อทอดมันไม่มีกิน